มีรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับใน YouTube ครับพูดถึงมาริโซ โปเชติโน่เนี่ยมั่นใจ 100% ว่าทีมเชลซีทีมนี้มีพรสวรรค์ที่น่าทึ่งมากและงานของเขาน่าตื่นเต้นสุดๆเช่นกันแต่ยังไงมันก็ต้องใช้เวลานะครับ ขณะเดียวกันฮะก็มีภาพจาก Instagram ส่วนตัวมีภาพของเอ็นคุนคูครับที่กำลังเรียกความฟิตด้วยตนเองอยู่พร้อมข้อความว่าอยู่ในกระบวนการนะครับ นอกจากนี้ฮะ Daily Mail ครับยังรายงานว่าเชลซีคาดหมายว่ามอยเซส ไคเซโดและโนนี่ มาดูเอเก้เนี่ยจะกลับมาลงสนามช่วยทีมอีกครั้งในเกมพบกับแอสตันวิลล่าในวันอาทิตย์นี้ ขณะที่อามาโด โบรยาจะฟิตพร้อมลงเล่นให้กับทีมเชลซีชุด U21 ในสัปดาห์หน้านะครับ แล้วก็บาดัวเบเดชิลเนี่ยจะพร้อมกลับมาช่วยทีมในอีกประมาณ2สัปดาห์โดยนักเตะบาดเจ็บที่แฮมสตริงและไม่ได้เล่นมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมแล้วนะครับ ฝั่งของลิซ่าคินเซล่าครับรายงานว่ามีนักเตะตัวจริงทีมชาติ 17 รายย้ายออกจากเชลซีในซัมเมอร์และมีนักเตะดาวรุ่ง 11 รายย้ายเข้ามาร่วมทีม จนตอนนี้เชลซีเป็นทีมอายุน้อยที่สุดในพรีเมียร์ลีกอายุเฉลี่ยแค่ 23.5 ปีนอกจากนี้เลสลี่ อูโกชุกูครับเพิ่งทำสถิติเป็นนักเตะคนที่ 37 ที่ทำการเดบิวต์ลงเล่นให้กับเชลซีในปี 2023 นี้นะครับ แล้วก็มีบทสัมภาษณ์ของฟรองก์ เลเบิฟครับอดีตกองหลังของเชลซีครับ ก็ออกมาให้สัมภาษณ์หลังจากจบเกมกับบอร์นมัธ เขาบอกว่าเราจะไม่ควรจะมานั่งพูดถึงเชลซีจนกว่าพวกเขาจะยิงประตูให้ได้สักลูกหนึ่งเพราะมันไม่เห็นมีอะไรที่จะพูด พวกเขาจะทำได้ดีจนกระทั่งก่อนเข้าพื้นที่สุดท้ายเท่านั้นแหละ แล้วเราก็จะเห็นอะไรที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตนะครับเวลาแกให้สัมภาษณ์เนี่ยแกค่อนข้างจะดุดันนะสำหรับทางฟรองเลเบิฟนะครับ ขณะที่ชาก้าฮิสลอปครับอดีตนายทวารของเวสต์แฮมเนี่ยก็ออกมาวิจารณ์เชลซีครับเขาบอกเราพูดถึงเชลซีในฐานะทีม top four ครับหรือทีมที่จะสู้เพื่อแย่ง top four มาโดยตลอด แต่มันต้องมีเหตุผลสิว่าทำไมพวกเขาถึงอยู่อันดับ 14 ตอนนี้พวกเขาเป็นทีมกลางตารางเต็มตัวแล้วเราจะนั่งหงุดหงิดกับทีมตัวเองไปเรื่อยๆนี่แหละจนกว่าจะเลิกคิดว่าตัวเองเป็นทีมที่แย่ง top four นะครับ ขณะเดียวกันฮะทางอเลคันโดร โมเรโนครับออกมาพูดถึงนิโคลัส แจ็กสันครับที่ยังยิงประตูไม่ได้ เขาบอกว่านิโคลัส แจ็กสันเนี่ยอยู่บนม้านั่งสำรองตลอดที่บียาร์เรอัล เขาได้ลงมาเล่นแค่ตอนที่เคราร์ดโมเรโนบาดเจ็บเท่านั้น เขาสร้างความแตกต่างได้บ้างครับแต่มันไม่ใช่ว่าเขาจะยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องซะหน่อยเขามีพรสวรรค์ครับแต่มันยังต้องใช้การขัดเกลาอีกมากและเขาไม่ใช่ตัวจบสกอร์ธรรมชาตินะครับซึ่งถ้าเราดูเห็นวิธีการเล่นเนี่ยบางทีสิ่งที่อเลคานโดโมเรโนพูดเนี่ยอาจจะถูกต้องก็ได้นะฮะ